สวัสดีค่ะ เราก็มาเจอกันอีกแล้วเนาะสำหรับคลิปเกี่ยวกับผักนะคะ แต่ว่ารอบนี้เนี่ยมุมเกษตรก็จะให้เพื่อนๆดู ผักที่เขานิยมกินกันนะคะ ก็คือกะหล่ำปลีนะคะ จะเป็นผักที่เห็นอยู่ทั่วๆไปตามท้องตลาดนะคะ ไม่ว่าร้านไหนก็ต้องมีนะคะ แต่ว่าหลายๆคนอาจจะไม่รู้นะคะ ว่ากะหล่ำปลีเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเขาปลูกกันยังไง แล้วก็ ต้นเขาเป็นยังไงนะคะ โดยส่วนใหญ่แล้วเราจะเห็นแต่หัวเนาะทีนี้มุมเกษตรจะพามาดูนะคะ แปลงกะหล่ำปลีนะคะ ใหญ่มากนะคะ สุดลูกหูลูกตาเลยทีเดียวนะคะ เป็นแปลงกะหล่ำปลีที่ปลูกเอาไว้นะคะ อายุเขาประมาณ ได้ประมาณ ปลูกวันที่ 23 นะคะ วันนี้วันที่ 19 เนาะเหลืออีก 4 วันนะคะ ก็ครบ 2 เดือนพอดีนะคะ ถ้าเกิดว่ารวมการเพาะกล้าด้วยนะคะ ก็จะ เกือบจะ 3 เดือนนะคะ เหลืออีก 4 วันก็ 3 เดือนพอดีเนาะ จริงๆแล้ว อายุของกะหล่ำนะคะ ก็คือตั้งแต่เราลงกล้าไป ตั้งแต่เราเพาะเมล็ดนะคะ เพาะเมล็ด 1 เดือนนะคะ แล้วก็ลงปลูกอีก 2 เดือนครึ่งเราก็สามารถตัดได้แล้วนะ ตอนนี้เขาก็กำลังห่อนะคะ หัวเขาก็กำลังห่อนะคะ เห็นไหม รอให้เขาแน่นอีกนิดนึงนะคะ ประมาณ 10 วัน 15 วันนะคะ เขาก็จะแน่นพร้อมที่จะตัดนะคะ ก็เป็นไม้เขาเรียกว่าเป็นผักเศรษฐกิจอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่ขายได้ตลอดทั้งปีนะคะ เป็นผักตัวหนึ่งที่ขายได้ตลอดทั้งปี แล้วก็ราคาในเรื่องของราคาเนี่ยก็ขึ้นอยู่ที่แต่ละช่วงแต่ละฤดูกาลนะคะ ก็แปลงนี้จะเป็นแปลงที่แบบเขาเรียกว่าเกษตรเชิงพาณิชย์นะคะ เป็นเกษตรเชิงพาณิชย์ไม่ใช่เกษตรแบบปลูกไว้กินเองนะคะ แปลงใหญ่ๆแบบนี้เนี่ยจะเป็นเกษตรเชิงพาณิชย์นะคะ เราจะมาดูกันนะคะว่าเกษตรเชิงพาณิชย์เขาปลูกกันยังไงนะคะ ถ้าเกิดว่าเกษตรแบบปลูกไว้กินเองอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะยกแปลงหรือว่าจะปลูกแปลงน้อยๆนะคะ แต่ถ้าเกษตรเชิงพาณิชย์เนี่ยเราจำเป็นนะคะที่จะต้องแบบ วางระบบให้ดีๆนะคะ แล้วก็ปลูกเป็นแปลงใหญ่นะคะ ดูแลทีเดียว แล้วก็ตอนที่ตัดก็ตัดทีเดียวอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าเรามาปลูกเป็นแปลงเล็กๆย่อยๆอย่างนี้ก็จะค่อนข้างที่จะดูแลยากเนาะ เขาก็จะปลูกเป็นแปลงใหญ่แบบนี้นะคะ แล้วก็เขาจะวางระบบสปริงเกอร์นะคะ ถ้าเกษตรแปลงใหญ่ๆแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับไม้ดอกไม้ประดับ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับกระบองเพชรหรือว่าอะไรก็ตามนะคะถ้าเป็นแปลงใหญ่นะคะเขาก็จำเป็นที่จะต้องวางระบบน้ำแล้วก็ระบบน้ำที่เขานิยมกันที่สุดก็คือสปริงเกอร์นะคะ เพราะว่าสปริงเกอร์เนี่ยคือเขาจะให้วงของเขาเรียกว่า การจ่ายน้ำเนี่ยจะได้วงกว้างนะคะ จะได้วงกว้างนะคะ แล้วก็ทีนี้พอเขาเปิดวางระบบแบบนี้เสร็จปุ๊บเขาเปิดทีเดียวก็คือก็จะ ไม่ต้องไปจัดการอะไรเยอะนะคะ เราก็แค่ไปเดินดูสำรวจนะคะว่าเขามีเน่าไหมมีแมงกินไหมอะไรพวกนี้ถ้ามีเราก็ค่อยมาจัดการอีกทีนึงเนาะอันนี้รอยของแมงแทะนะคะ หนอนนะคะหนอนกินนะคะ แต่ว่าตอนนี้แผลเขาแห้งแล้วนะ จริงๆแล้วการปลูกกะหล่ำปลีเนี่ยสำคัญที่สุดนะคะ ก็คือในเรื่องของน้ำนะคะ น้ำปุ๋ยแล้วก็เราต้องรู้จักวิธีการใช้ยานะคะในการกำจัดแมลงนะคะ เพราะว่ากะหล่ำปลีเนี่ยถ้าเกิดว่า ยอดของเขาโดนเจาะปุ๊บนะคะ หรือว่ายอดของเขาเสียหายปุ๊บนี่ก็คือเขาไม่สามารถที่จะห่อได้นะคะ ไม่สามารถที่จะให้หัวได้นะคะ หรือว่าบางทีถ้าเกิดว่าเขามีรอยแบบนี้ปุ๊บนี่ก็คือจะไม่ได้ราคาเลยนะ อย่างหลายๆคนที่บอกว่าโอ้สอนนะคะว่าเราต้องไปซื้อผักที่แบบมีรอยแมงกินบ้างอะไรบ้างนะคะ ถึงจะปลอดสารพิษนะคะ มุมเกษตรรับรองเลยนะคะว่า เวลาที่แบบเพื่อนๆไปซื้อผักนะคะ ถ้าหัวไหนเนี่ยมีแมงรอยแมงเจาะบ้างอะไรบ้างนิดหน่อยเพื่อนๆก็จะ ไม่เลือกนะคะ ทุกคนแหละค่ะ ทุกคนที่จะแบบ เลือกหัวที่สวยๆนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆจะปลูกเชิงพาณิชย์นะ ต้องศึกษาอีกเยอะเลยนะคะ ก็อย่างว่าก็คือน้ำสำคัญปุ๋ยก็สำคัญแล้วก็สำคัญที่สุดอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของวิธีการดูแลการกำจัดแมลงนะคะ หัวนี้จะตามไม่ทันเพื่อนนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่า เขามีปัญหาในเรื่องของ การดูดการกินปุ๋ยหรือเปล่าตรงนี้ไม่แน่ใจนะ อย่างบางทีที่มีน้ำขังเยอะเกินไปนะคะเขาก็จะไม่โตนะคะรากเขาจะเน่านะคะ หรือว่าที่ที่แบบน้ำไม่ทั่วถึงนะคะเขาก็จะแห้งแล้วก็เขาก็จะแคระแกรนนะคะ ตามไม่ทันเพื่อนนะคะ หรือว่าดิน เขาเรียกว่าดินไม่ร่วนซุยอ่ะถ้าดินแน่นเกินไปนะคะเขาก็จะมีปัญหาในเรื่องของการรากของเขาจะดูดอาหารได้ไม่เต็มที่นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เพื่อนๆจะปลูกเนี่ยเพื่อนๆก็ควรใส่ใจนะคะ แล้วก็เรียนรู้นิสัยของผักแต่ละอย่างด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นผักหรือว่าเป็นไม้ดอกไม้ประดับหรือว่าเป็น ผลไม้นะคะสำคัญที่สุดก็คือเราต้องเรียนรู้นิสัยของเขานะคะ แล้วก็เกษตรกรเนี่ยบอกว่าจะเป็นนี่ง่ายไหมมันก็ไม่ง่ายนะ ทุกอาชีพแหละ ไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรหรือว่าอะไรก็ตามนะคะ ก็คือก่อนที่เราจะประสบความสำเร็จเนี่ยเราต้องมีประสบการณ์ก่อนเนาะยิ่งถ้าแบบ ถึงแม้ว่าเราจะมีเขาเรียกว่าอะไรนะ มีโค้ชดีมีครูดีก็ตามนะคะ บางทีประสบการณ์ของเขาเนี่ยอาจจะแบบเป็นได้แค่แนวทางอ่ะเขาเรียกว่าเป็นได้แค่แนวทางนะคะ เราจะต้องมาปรับใช้นะคะ แล้วก็มาสัมผัสด้วยตัวเองนะคะ มาสัมผัสด้วยตัวเองเราถึงจะ เรียนรู้แล้วก็มีประสบการณ์เองนะคะ เมื่อเราเรียนรู้แล้วก็ประสบ เขาเรียกว่า เรียนรู้แล้วก็มีประสบการณ์ที่แบบ ด้วยตัวเองเนี่ยเราก็จะเก่งขึ้นนะคะ จริงๆแล้วกะหล่ำเนี่ยก็มีหลากหลายสายพันธุ์เลยนะคะ มีทั้งกะหล่ำดอกกะหล่ำปลี อันนี้คือกะหล่ำปลีนะกะหล่ำดอกกะหล่ำปลีบรอกโคลี่นะคะ แล้วก็มีพวก กะหล่ำอะไรนะที่ประดับอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะ มุมเกษตรก็จำไม่ได้เนาะหลายๆ แล้วก็มีทั้งแบบกะหล่ำสีม่วงกะหล่ำหัวใจอะไรพวกนี้อย่างกะหล่ำหัวใจหัวนี้ก็จะคล้ายๆแบบกะหล่ำหัวใจเนาะแต่ไม่น่าใช่ ถ้ากะหล่ำหัวใจนี่คือหัวของเขาก็จะสูงๆขึ้นมาแหลมๆนะคะนี่คล้ายๆเลยนะคะแหลมๆขึ้นมาแบบนั้นคือเขาเรียกว่ากะหล่ำหัวใจนะคะแล้วก็กะหล่ำทั่วๆไปเขาก็จะแบนๆแบบนี้เหมือนที่เพื่อนๆเห็นตามท้องตลาดนะคะก็คือพอหัวเขาห่อแน่นปุ๊บเนี่ยเขาก็จะเฉือนนะคะตอนแรกนี่คือเขาเฉือนไปทั้งใบอย่างเงี้ยเขียวๆอย่างนี้ 4-5 ใบนะคะแต่พอแบบ เขาส่งไปให้กับ พ่อค้าแม่ค้านะคะเขาก็จะลอกใบออกนะคะชั้นหนึ่งนะคะแล้วก็เวลาที่เขาจะส่งให้ ลูกค้าหรือว่าอะไรนะ ค้าปลีกอ่ะขายย่อยอ่ะเขาก็จะลอกใบออกจนหมดเราจะเห็นแต่กาบ ขาวๆแบบนี้นะคะ กะหล่ำปลีเขาก็แบ่งเป็นหลายเกรดนะก็คืออย่าง ถ้าบางต้นที่ เขาเริ่มเน่านะคะเขาก็จะตัดแล้วก็เขาเรียกว่ากะหลัดเขาเรียกกะหล่ำปลีเกรดขาวอะค่ะก็คือเขาก็จะตัดออกมาหัวขาวๆเลยอะหัวที่ไม่มีใบเขียวๆนี้เลยอะเขาก็จะส่งไปขายถูกๆนะคะส่วนเกรดที่ดีๆนะคะเขาก็จะ ตัดทั้งใบแบบนี้แล้วก็ส่งเข้าแบบตลาดกลางนะคะอย่างพวกสี่มุมเมืองอะไรพวกนี้ก็จะต้องเป็นกะหล่ำที่มีใบอยู่นะคะ วันนี้มุมเกษตรก็พาเพื่อนๆมาดูกะหล่ำแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูใบนะใบของกะหล่ำนี่คือ ต้นของกะหล่ำนี่จริงๆเขาใหญ่มากนะ เป็นเมตรเลยแหละ ถ้ารวมใบฝั่งโน้นฝั่งนี้นี่ใหญ่มากนะคะเป็นเมตรเลยแหละนะคะ อ่ะให้ดูหัวนี้แผ่ๆนี่สวยมากนะคะ นี่เป็นกะหล่ำของมืออาชีพนะ ถามว่าปลูกเราจะปลูกกินเองได้ไหมปลูกได้นะคะจริงๆแล้วกะหล่ำเป็นผักอีกตัวหนึ่งที่ไม่ได้ปลูก คือปลูกไม่ยากแต่มันก็ไม่ง่ายนะคะสำคัญคือน้ำต้องถึงนะคะเห็นเพื่อนๆหลายๆคนนะคะ หัวนี้นะคะเขามีแมง รอยแมงกินนะคะเห็นเพื่อนๆหลายๆคนนะคะเขาปลูกแบบอินทรีย์นะคะก็คือไม่ใส่ปุ๋ยเคมีนะเขาปลูกแบบอินทรีย์ไม่ใส่ปุ๋ยเคมีแล้วก็เขาปลูกใส่กระถางบ้างใส่ขุดแปลงเล็กๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็คือ สามารถที่จะห่อหัวได้นะคะหัวอาจจะไม่ใหญ่นะหัวก็จะประมาณเนี้ย นะคะเพราะว่าเขาไม่ใช้เคมีสามารถ ปลูกกินได้นะคะแต่ถ้าเราดูแลดีๆ รู้จักขั้นตอนการใส่ปุ๋ยอะไรเงี้ยหัวก็จะใหญ่กว่าหน่อยนะคะแต่ถ้าเรามีน้ำเนี่ยยังไงเขาก็ห่อหัวอยู่แล้วนะคะแล้วก็ถ้าใครที่ไม่อยากใช้เคมีก็ใช้เป็น ขี้ไก่เอยขี้บัวเอยใส่แทนก็ได้นะคะอ่ะเห็นไหมอายุเขาแค่ 3 เดือนนะคะ อย่างบางทีช้าหน่อยก็ 3 เดือนครึ่งนะคะ ก็ไม่เกิน 3 เดือนครึ่งเนาะก็ได้กินแล้วนะคะสำหรับกะหล่ำเนาะเดี๋ยวมุมเกษตรจะหาโอกาสนะคะ มาทำคลิปเกี่ยวกับการปลูกกะหล่ำนะคะ แต่เสียดายก็คือกะหล่ำเนี่ยคือเขาจะขายเมล็ดนะคะเขาจะไม่แบ่งย่อยอ่ะก็คือหาค่อนข้างยากเลยนะคะ เดี๋ยวถ้ามีเวลามีโอกาสเนี่ยมุมเกษตรก็จะ มาทำคลิปเกี่ยวกับการปลูกกะหล่ำปลีนะคะ ตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ ให้เพื่อนๆดูเป็นคลิปอะไรนะเขาเรียกว่าเป็นคลิปพิเศษแล้วกันนะคะ เพราะว่ามุมเกษตรหาเมล็ดกะหล่ำ ค่อนข้างยากเลยทีเดียว เดี๋ยวถ้าแบบ ญาติๆนะคะเขาซื้อกะหล่ำปลีมาเพาะมาปลูกอะไรเงี้ยมุมเกษตรค่อยขอเขามานะคะแล้วก็มาทำคลิป เกี่ยวกับวิธีการปลูกแล้วก็ถ่ายทำตั้งแต่เพาะกล้ามาให้เพื่อนๆดูเนาะถ้าเกิดว่าเขาทำแปลงใหญ่แบบนี้เนี่ยก็คือเราจะตามไปถ่ายทุกที่ก็ค่อนข้างที่จะยากเหมือนกันเพราะว่ามุมเกษตรทำคลิปเนี่ยมุมเกษตรก็จะอยู่แต่บริเวณบ้านอ่ะสวนเล็กๆในบ้านก็คือจะอยู่แต่บริเวณนั้นนะคะจะไม่ค่อยมีโอกาสที่จะออกไปนะคะก็นานๆทีถึงจะออกไปสวนคนอื่นบ้างหรือว่าออกไปสวนข้างนอกของญาติๆบ้างอะไรอย่างนี้เนาะ โอเคเพื่อนๆที่ มีคำถามนะคะเกี่ยวกับผักเกี่ยวกับอะไรก็ตามนะคะในเชิงเกษตรเนี่ย เกษตรเชิงพาณิชย์เนี่ยจริงๆแล้วแบบมุมเกษตรไม่ได้ทำเองนะในเชิงพาณิชย์แบบแปลงใหญ่ๆเป็น 10-20 ไร่แบบนี้มุมเกษตรไม่เคยทำนะคะแต่ว่าญาติๆของมุมเกษตรเขาก็ทำกันนะคะก็ทำหลากหลายเลยนะคะถ้าเพื่อนๆอยากจะรู้เกี่ยวกับอะไรนะคะก็สามารถ คอมเมนต์ได้นะคะแล้วก็เขาเรียกว่าคอมเมนต์หรือเปล่าเนี่ย <laughs> สามารถถามได้เนาะใต้คลิปนี้เนาะแล้วเดี๋ยวมุมเกษตรจะหาข้อมูลให้เพื่อนๆนะคะแล้วก็จริงๆแล้วแบบสามารถที่จะไปถ่ายคลิปที่สวนได้นะเพียงแต่ว่าต้องหาเวลานะคะหาช่วงเวลาที่เหมาะสมเข้าไปนะคะเพราะว่าบางทีเราเข้าไปปุ๊บเนี่ยคือเขาอาจจะแบบ ยังไม่ปลูกนะคะหรือว่าอาจจะอยู่ในช่วงที่แบบเราเคยทำคลิปแล้วอะไรเงี้ยคือต้องติดต่อไปก่อนที่จะเข้าไปนะคะโอเควันนี้มุมเกษตรก็พาเพื่อนๆมาดูต้นกระหล่ำแค่นี้ก่อนเนาะยังไงเพื่อนๆก็ ลองเอาไปพิจารณาดูปรับใช้ดูนะคะเผื่อว่าเราจะมีอาชีพเสริมนะคะหรือว่าใครที่อยากจะทำเกษตรเชิงพาณิชย์อะไรอย่างเงี้ยก็ทดลองไปทำดูนะคะจริงๆแล้ว มีแหล่งเรียนรู้เยอะแยะเลยนะคะยังไงเพื่อนๆก็ลองไปหาข้อมูลดูเนาะคนที่สนใจจริงๆนะคะยังไงเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะเพื่อที่จะติดตามคลิปใหม่ๆของมุมเกษตรในโอกาสต่อไปนะคะเราต้องลาไปก่อนเนาะสำหรับคลิปนี้คลิปที่มุมเกษตรพาเพื่อนๆมาดูต้นกะหล่ำปลีนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ